ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สามสิบแปด สามสองแปดศูนย์หนึ่งสาม สามสองแปดศูนย์หนึ่งสาม ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สามสิบเก้า ศูนย์สามสามสองศูนย์ห้า ศูนย์สามสามสองศูนย์ห้า ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สี่สิบ หกแปดสามหนึ่งหนึ่งหก หกแปดสามหนึ่งหนึ่งหก ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สี่สิบเอ็ด เจ็ดหนึ่งแปดศูนย์สองแปด เจ็ดหนึ่งแปดศูนย์สองแปด ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สี่สิบสอง สี่แปดสองหกห้าสอง สี่แปดสองหกห้าสอง ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สี่สิบสาม สองสี่หกสี่แปดเจ็ด สองสี่หกสี่แปดเจ็ด ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สี่สิบสี่ เก้าห้าเก้าหนึ่งเก้าหก เก้าห้าเก้าหนึ่งเก้าหก ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สี่สิบห้า หนึ่งห้าหกเก้าแปดเจ็ด หนึ่งห้าหกเก้าแปดเจ็ด ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สี่สิบหก เจ็ดสองห้าเก้าสี่สาม เจ็ดสองห้าเก้าสี่สาม ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่สี่สิบเจ็ด หกหนึ่งแปดแปดสามแปด หกหนึ่งแปดแปดสามแปด